สวัสดีค่ะ อาจารย์กบและทีมครูระเบิดนะคะ เรามาแจ้งเกิดในโลกออนไลน์อยู่ในตอนนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่าเรามาในฐานะของทีมครูระเบิดค่ะ เราทำงานด้วยหัวใจรับใช้สังคมอย่างจริงใจนะคะ พร้อมกับการที่จะนำพาท่านออกจากปัญหาในชีวิตค่ะ ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ ทะเลาะกับผู้ลูก ทะเลาะกับผัว ทะเลาะกับตัวเองทะเลาะกับคนร่วมงาน ทะเลาะกับเจ้านาย ทะเลาะกับงาน ทะเลาะอยู่ล่ำไป ทะเลาะกับใครก็แล้วแต่ค่ะ เราสามารถที่จะแก้ไขความสัมพันธ์ได้นะคะ และสำหรับท่านที่ ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองด้านสุขภาพนะคะ เรามีความรู้ดีๆเกี่ยวกับด้านสุขภาพนะคะทำให้ท่านรู้ว่ามนุษย์ทุกคนไม่จำเป็นต้องเจ็บต้องป่วยค่ะ เราแข็งแรงได้ค่ะ เราทุกคนแข็งแรงได้นะคะ และเราต้องแข็งแรงยันวันสุดท้ายที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เลยทีเดียวนะคะ และในเรื่องของการเงินนะคะ เราสามารถที่จะกำหนด ระบุยอดเงินที่เราต้องการได้นะคะ เราสามารถเป็นคนที่อยากได้เงินตรงไหนเราก็จะสามารถทำได้นะคะ เรียนรู้จักตัวเองค่ะ เรามีขั้นตอนกระบวนการเรียนรู้เพื่อจะทำให้ท่านรู้จักตัวเองค่ะ เรียนรู้จักตัวเองแล้วมันดียังไง แน่นอนนะคะ เมื่อท่านรู้จักตัวเอง ท่านจะสามารถที่จะกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตได้นะคะ วันนี้ค่ะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในชีวิตท่านมากมาย และท่านคิดว่าไม่ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ดึงดูดมา มันเกิดขึ้น เพราะว่ามันต้องเกิด ความเข้าใจค่ะทำให้มันเกิดค่ะ ความเชื่อทำให้มันเกิดค่ะ ความลังเลสงสัยทำให้มันเกิดค่ะ อะไรหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเราในวันนี้ มันเป็นเพราะเราระบุเราต้องการเราดึงดูดเราทำให้มันเกิด วันนี้คุณก็จะเถียงอีกว่าฉันไม่ได้ต้องการความโชคร้าย ฉันต้องการความโชคดี ฉันต้องการความมั่งมีสีสุข ฉันต้องการสุขภาพแข็งแรง สิ่งเหล่านี้คุณมีแน่นอนนะคะ ขอเพียงคุณได้มาเรียนรู้จักตัวเองนะคะ กับโครงการที่ท่านอาจารย์กบและทีมครูระเบิดได้เปิดนะคะ หลายๆกิจกรรมค่ะนำพาท่านให้เข้าไปเจอจิ๊กซอว์ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ วันนี้ค่ะอยากบอกเลยค่ะว่าทีมครูและอาจารย์กบนะ เราทำงานด้วยหัวใจอย่างจริงจังและตั้งใจนะคะ วันนี้ทีมครูก็ได้ออกมา ไลฟ์นะคะ ออกมาอัดคลิปนะคะ เพื่อที่จะไปส่งต่อส่งมอบคุณค่านะคะตอนนี้โค้ชนุชก็อยู่แถวแถวนี้แหละค่ะ แต่มันก็อาจจะมืดไปจนเรามองไม่เห็นว่าโค้ชนุชอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะสำหรับตรงนี้นะคะ โค้ชอ้วนก็ยังบอกทุกท่านว่าเรายังจริงจังที่จะรับใช้สังคมด้วยหัวใจนะคะ และก็อยากให้ทุกคนเห็นกับบรรยากาศนะคะ ว่าเราจริงจังแค่ไหนนะค่ำมืดดึกดื่นนะคะ เรายังอัดคลิปให้กับทุกๆท่านนะคะ เพราะความรู้ที่เรามีเราสามารถส่งต่อส่งมอบได้ และทำไมต้องรีบขนาดนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมีวันพรุ่งนี้อีกกี่วันค่ะ แต่เรามีภารกิจสำคัญที่ต้องทำไว้ให้กับโลกใบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะความรู้ที่เรามีอยู่ในตัวเนี่ย มันสามารถช่วยคุณได้นะคะ วันนี้หากคุณต้องการความแข็งแรงนะคะ ต้องการให้สุขภาพดีค่ะ เรามีคอร์สเรียนที่ชื่อว่า รู้ทันชีวิตพิชิตความเจ็บป่วยค่ะเราจะได้หยุดความเจ็บป่วยสักทีนะคะเราอยากไหมอ่ะที่จะมีชีวิตอยู่อย่างไม่ต้องเจ็บป่วยอ่ะตลอดชีวิตนี้ไม่รู้จักโรงพยาบาลเลยตลอดชีวิตนี้ไม่ต้องไปหาหมอเลยตลอดชีวิตนี้ไม่ต้องกินยาเลยดีไม่ดีคะเนี่ยค่ะ แค่เนี้ย มันก็ดีหนักหนาแล้ว มันทำให้เรามีพลังในการใช้ชีวิตค่ะ และที่สำคัญนะคะมันยังทำให้เรามีความสุขค่ะเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับครอบครัวโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาอยู่โรงพยาบาลใครหลายคนบอกว่าไปนอนโรงพยาบาลมันสบาย หมอพยาบาลเข้าออกดูแลเราอย่างเต็มที่มีประกันชีวิตเบิกได้แต่เลือกได้คุณอยากไปนอนโรงแรมหรืออยากไปนอนโรงพยาบาลถ้าหากวันนี้คุณเลือกว่าคุณจะไปนอนโรงแรม หยุด ที่จะเจ็บป่วยค่ะเราหยุดได้ค่ะคอร์สเรียนนี้ราคา199 บาทเท่านั้นเองนะคะและไปเลือกสรรคอร์สดีๆของทีมครูระเบิดนะคะ5คอร์สแล้วเรายังได้ฟรีอีกตั้ง6คอร์สดีไม่ดีคะจ่าย990 บาทได้ตั้ง11คอร์สเรียนนะคะสำหรับวันนี้อยากบอกท่านค่ะอยากเปลี่ยนชีวิตทักหาทีมครูระเบิดค่ะสวัสดีค่ะ ลมสบายมากเย็นมากแล้วมันก็มืดมากแล้วค่ะวันนี้น่าจะได้เวลากลับบ้านแล้วจ้า นะคะทีมครูระเบิดต้องกลับออฟฟิศก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายบ๊ายบายรัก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 ทุกท่านเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดถูกใจทั้งเพจทั้งช่อง YouTube เลยนะจ๊ะ